อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox เองเนาะกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime Fly Race นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อืม ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ ไอ้
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองเล่นกันดูสำหรับเจ้าตัวแบบนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงสนุกหรือเปล่าแล้วมันจะมันขนาดไหนนั่นเองสำหรับ Anime Fly Race เนาะโอเคมาเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลองเริ่มเล่นกันก่อนเลยดีกว่า ในการเล่นก็คือเหมือนจะต้องเก็บไอ้พลังยินหยางนะคะไอ้ไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆกับลูกดราก้อนบอลเนี่ยมันเหมือนจะเพิ่มค่ายินหยางของเรานั่นเอง มีการสุ่มไข่ด้วยนะคะ ในการสุ่มไข่มันเป็นตัวละครหน้าตาแบบนี้เลย ซึ่งตัวละครแต่ละตัวมีระดับสูงสุดคือ Epic นะคะ map เขาก็ค่อนข้างน่าสนใจอันนี้คือสุ่ม spin ได้หนึ่งครั้งมีโอกาสออกตัวนี้ด้วยนะคะสีรุ้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ามาประเดิมเลยสิครับผมในการรีหกชั่วโมงหนึ่งดูซิสุ่มได้อะไรอ่ะ ขอจำแจมแจมแจม แจม แจมไปล่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หาง่ายสุด โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร อันนี้คือ Daily Reward เก็บได้ ต้องจอยกลุ่มของเขานะ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูซิ อันนี้มีเป็นไข่แบบปกติ โกลี่นี่ไง โกลี่ออร่าเอง อันนี้ต้องใช้ Robux ในการซื้อนะคะ จะมี <laughs> ทำไมหน้าตาตัวละครเป็นอย่างนี้เนี่ย มีนารูโตะนะคะ แล้วก็ อ่า โกคูปะ โกคูล่างหัวฟ้า อันนี้จะเป็นสุ่มไข่แบบปกติ เงินเยน ห้าพัน โอเค มีเกมพง game pass เดี๋ยวก่อนอื่น อุ๊ย เอาว่ะ อ๋อ ต้องเร่ง speed นี่เอง ต้องแบบไปตั้งหลักก็ไปให้ไกลที่สุด นี่ ได้ไหม New Reward ในการ อ๋อ New Record ไง อ๋อ คือต้องทำสถิติให้ไปได้ไกลที่สุดนะคะ ต้องเก็บไอ้ค่าพลังนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ให้ตัวของเราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนี่เอง เดี๋ยวนะมันมีระบบอะไรมั่ง มีตัว friend bonus ด้วย ผู้เล่นคนไหนที่มีเพื่อนอะเชิญเพื่อนมาได้นะ แล้วก็จะมีเงินเยน ไอ้ร้านค้านี่มันขายอะไรมั่ง มีขายตัวละคร Zero Two นะ ออม ออไม้ แล้วก็ร่างโกคูนี่เองโกคูหัวทอง เงินเยน game pass boost เหมือนปกติ ไอ้นี่คือ rebirth มีระบบ rebirth ด้วยนะคะ ต้อง rebirth ซึ่งในการ rebirth เนี่ยทำการ reset stat แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้ค่าฉีโบนัสใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับ gem อีกหนึ่งร้อย โอเค แต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือห้าล้านเยนนะคะ แพงจัด มีใส่โค้ดด้วย โอเค แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง ตอนนี้คือยังไม่มีโบเมาส์เป็นสัตว์ขี่นะคะสัตว์ขี่ช่วยให้เราเคลื่อนที่ได้ไกลยิ่งขึ้น มีครบทุกอย่างเลย เฮ้ย อันนี้อัปเกรดนี่คืออะไร อัปเกรด อัปเกรดจะใช้ในส่วนของเจ้าตัว อืม ตัว gem ใช่ไหม เป็น rebirth นะคะ จากการ rebirth คือจะได้ gem มาทำการอัปเกรด เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คืออะไร reward ของรางวัล ของรางวัลนี่คือจะได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเล่นตรงเวลาครบเวลาตามกำหนด มีจนถึงประมาณเกือบสามชั่วโมง ซึ่งอันนี้ได้มาแล้ว ห้าพัน เยนนี่ไง เรียบร้อย เก็บก่อน เก็บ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  เอ๊ะ เวลานี่มันคืออะไรเนี่ย มันเป็นการแข่งขันปะเดี๋ยวลองดูละกัน ทำการเริ่มการแข่งในอีก ยี่สิบห้า วิ เอาว่า อันนี้ใช้เงิน สามหมื่น สุ่มได้แต่ฟองเนี้ย ลองสุ่มดู ในการสุ่มผลจะหน้าตาแบบนี้นะคะ โอ้โห เปิดกาชา common นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเจ้าตัวนี้ อุ๊ยสามหมื่นเหรอเอ้ยสุ่มก่อน สุ่มอีกสักตัวหนึ่งเก้าวิเร็วๆเร็วๆนารูโตะอีกตัวหนึ่งมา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 จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว ไปเลยสิครับ นี่เป็นไง new record นี่ที่หนึ่ง <laughs> โอเคคุณผู้ชมก็เล่นไว้ประมาณนี้นะคะ เป็นแนวแบบนี้ละกัน เน้นการแข่งขันความเร็วนี่เอง แล้วก็เก็บพวกค่าตัวนี้ในการเพิ่มพละกำลังให้ไปไกลยิ่งขึ้น แล้วก็สุ่มสัตว์เลี้ยงนี่เองอ่ะแต่ก่อนอื่น เราจะมีวิธีฟาร์มเงินแบบแบบนี้อีกไหม Worlds มีโลกอื่นด้วย โอ้โห ในส่วนของโลกเนี่ย มีต้องใช้ค่า rebirth ในการไปนะ มีจนถึง Japan ในอัปเดตตอนนี้คือ ยี่สิบห้า ล้านนี่เอง เอ้ย ยี่สิบห้า rebirth นะคะ โอ้โห ก็คือต้อง rebirth เรื่อยๆนั่นแหละ ใช้เงินเยอะอะไข่ epic ใช้เงินเยอะ ไม่ไหว ไป นี่ เออ ไกลขึ้นแล้ว ได้เงินมา สามพันห้าร้อยสี่ โอเคเดี๋ยวสุ่มอีก ต้องสุ่มฟองนี้ก่อน สุ่มอีกสักสองตัว ขอตัวอื่นได้ไหมเฮ้ย ไอ้นี่มันตัวในเรื่องโตเกียวกูลระดับ rare สิบสองเปอร์เซ็นต์คาเนกิ เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ขอตัวดีๆ อุ้ยโกคู โกคู อันนี้ระดับ uncommon นะ อุ้ยก็แจมอยู่ได้ตัวไม่ซ้ำ สวมใส่ได้สูงสุดสี่ตัวนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืม โอเค เก็บก่อนแล้ว เก็บก่อนแล้วบางคนมีพลังซูเปอร์ไซย่าด้วยนะคะ โคตรเท่เลย แล้วก็ วี ไอ พี คนไหนที่เป็น วี ไอ พี เนี่ย เข้าไปฟาร์มคนเดียวได้เลยนะในนั้นนะ อันนี้มีสำหรับผู้เล่นคนที่ติด top สามนะคะ ในนี้ก็คือจะได้สัตว์เลี้ยงสุด secret ไปเลย เดี๋ยว ไม่ได้จะไปนะ <laughs> ไม่ได้จะไป ไปดู let's go อืม นี่สองพันแปด skill new record นะคะไปได้แค่นี้เอง แล้วก็เวลาในการฟาร์มเนี่ยก็เหมือนจะมีเป็นในส่วนของการแข่งขันอีกด้วยนี่เองฮะ เก็บก่อน นี่เอ้ย พลังเราเพิ่งเห็นเลยว่าเรามีพลังซูเปอร์ไซย่าและสีเหลืองๆ ได้ละลองดูดีได้เท่าไหร่ เอ้ยสามพันสามขาดอีกอุ้ยขาดอีกประมาณ นี่เองนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นี่เรียบร้อยแล้วไปสุ่มสัตว์เลี้ยงที่เป็นสามหมื่นได้ละ ลองดูดิ ขอตัวแจ่มๆ epic สักสามเปอร์เซ็นต์จะออกไหมเนี่ย ลองดูแล้วกัน ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร สีฟ้านะคะในการสุ่ม เดกุเหรอ อ่ะอ๋อ common โอเค common เนี่ยดูซิสัตว์เลี้ยง common อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหม อี คิว base ใช่ นารูโตะกากสุดนะคะ ตอนนี้ นี่พลังเราต้องเพิ่มพูนนะคะ ในการฟาร์มก็คือสัตว์เลี้ยงจำเป็นด้วยนะ อือหือนี่ มาลองดูดิคราวนี้ไปได้เท่าไหร่ ไปเลยฮะ ชื่อนี่มันถึง สี่พันห้าร้อย แล้ว แล้วก็เมื่อเราไปได้ไกลขึ้นเนี่ย เงินก็จะได้เยอะขึ้นด้วยนะ โอเค ชื่อคราวนี้แหละ อุ้ยเกือบ ห้าพัน เกือบ ห้าพัน มาลองสุ่มไข่อีกรอบนึงสิ ไข่ต่อไปแสนหนึ่ง อุ้ยก็ไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่นะ สุ่มดู ได้ได้ตัวอะไรขอไม่ได้กู โอ้โหได้กูอีกแล้วนะ เกลือจัด แล้วเราจะลองไปไกลๆดูดิ แล้วก็ลองปล่อยตัว ตรงนี้แหละ หนึ่งสองสามชาร์จ เขาเรียกว่าการชาร์จ เก็บด้วย นี่ เกือบ หกพัน นะคะ ห้าพันแปด อู้ได้เงินมาเกือบ สามหมื่น เลยนะต่อรอบ ชื่อ นี่ หกพัน แน่นอน หกพันสามสิบสาม นะ มาสุ่ม สุ่มไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการรีสัตว์เลี้ยง เฮ้ย เดี๋ยวนะ Uncommon หน้าตาแบบนี้มันคือตัวอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม หน้าตาแบบนี้คือ อืม ผมชมพูเหรอ มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะ แต่มันไม่น่าจะใช่พระเอกในเรื่อง อ๋อ นี่ไง ไอ้ Fairy Tail อ่ะ มันชื่ออะไรนะ มันลืมชื่อพระเอกไปแล้วอะไอ้หัวชมพูอะในเรื่อง Fairy Tail นะ ใครรู้บอกได้นะคะ แต่ลืมชื่อ แต่เป็นตัวนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไง เจ็ดพัน อุ้ยเกือบ ขาดอีก ห้าสิบสามปะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สามหมื่นสี่ อุ้ยซูมอีก นี่ไง ลองดูดิ เออ ตัวเดิม Uncommon มา ตัวนี้แจ่มๆทั้งนั้นเลย แล้วสามารถ craft ได้ด้วยเหรอเนี่ย You need three you need at least three of the same pet to merge อ๋อ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน สาม ตัวเพื่อทำการรวมกันใช่ไหมอุ้ยเรามีแสนสี่แล้วเหรอ เฮ้ย เอาว่ะ เราสุ่มฟองนี้ได้ สุ่มดู มา ไข่เขียว อ่า โจทาโร่นะคะ อุ้ยระดับ rare เลย เอาเรื่องเว้ยเฮ้ย ระดับ rare เลยนะคุณผู้ชมโหสุดจัดสุดจัดมาเรามาถึงเวลาใกล้แข่งขันจะแล้วฮะ การแข่งขันเราดูซิตานี้เราจะได้เท่าไหร่ เก็บพลังแป๊บหนึ่ง โอเค ไปลองดูคราวนี้น่าจะได้ถึงหมื่น นี่ไงเกินหมื่นไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ New Record เรียบร้อย พร้อมกับเงินอีกหนึ่งแสนเอาละลองสุ่มดูซิอุ้ยมันก็ไม่ได้ฟาร์มยากนะเล่นแค่แป๊บเดียวก็ตันอยู่แล้ว เออกอนะคะ ตัวนี้เป็นระดับ common หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดนะคะสามหมื่นสามลองสุ่มดูดิ สุ่มจนกว่าจะได้ตัวซ้ำอีกสักตัวหนึ่งอะขอเดกุ อุ้ยตัวนี้ก็ได้ Fairy Tail มีซ้ำอยู่ เดี๋ยวลอง merge ดูซิครับ นี่ไงกลายเป็น godly แล้วก็คือพลังโหดมากๆนะคะ กลายเป็น godly ไปแล้ว อุ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวเรา delete เดกุไป เรียบร้อย เราสามารถ craft ได้อีกไหม ถ้าเรา craft ได้อีกก็คือต้องน่าจะต้องมีพลังแบบ godly อีกหกตัวหรือเปล่าอีกอีกสามตัวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู
한평생이 지난 후.
โอเคมา เรา merge ได้แล้วค่ะ ลองดูระบบ merge ดูซิ ถ้าเป็น godly กับ godly ได้ไหม เรามีสามตัวเหมือนกันนะอ๋อได้กลายเป็น shiny โอ้โหร่างทองมาเลยเดกุ นี่ค่ะคุณผู้ชม กลายเป็นร่างทองก็คือสามารถทำได้นี่เอง แต่ก่อนอื่นไปครั้งนี้ได้เท่าไหร่สองหมื่นแปดนะคะคุณผู้ชม ก็วิธีการเล่นก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจบอีกสักรอบหนึ่งมีสามหมื่น new record ไปแล้ว สุ่มแสนหนึ่งที่ตัวหนึ่ง ลองดูสิ ตัว E นะคะ อยากรู้ว่า Epic มันคือตัวอะไรนะ ยังไม่เคยสุ่มได้ Epic เลย อันนี้ เดี๋ยวนะ อีนี่ <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้คือ อี ดี โอ เหรอ ทำไมหน้าตามันเบี้ยวๆอ่ะ คุณผู้ชมโคตรปั่นเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวแบบที่มีชื่อว่า Anime Fly Race นั่นเองก็เป็นแนวที่ทำการฟาร์มตัวละครของเรานะคะ พร้อมสุ่มสัตว์เลี้ยงโดยการฟาร์มค่าฉี่นะในการเพิ่มพลังในการไปไกลขนาดนี้นี่เอง แล้วก็จะมี record ได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีสุ่มสัตว์เลี้ยง ซึ่งสัตว์เลี้ยงได้ทำการคูณนะคะ ตัวจำนวน น่าจะเป็นตัวจำนวนเงินหรือเปล่า ลองดู สามหมื่นห้า นี่น่าจะคูณตัวอะไรเอ่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ย น่าจะช่วยเราอยู่แหละ ไม่คูณเงินก็คูณค่าฉี่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ คิดว่าก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะคะคุณผู้ชม อีกสักรอบดิ สามหมื่นเจ็ดพัน โอเค ก็ใครที่อยากจะลองเล่น map นี้เนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะคุณผู้ชมเป็น map ที่สนุกมากๆอีก map หนึ่งเลย อี ดี โอ อีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม